คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ จันแจมเจ้มจ้น by Crypto ค่ะ อีกแล้วนะคะ เริ่มเลยค่ะ ทุกคนเรามีอะไรจะบอก เราเข้าไปดูราคาของ C-Pan แล้วนะคะ ตอนนี้ณปัจจุบันราคา C-Pan กระโดดไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบ แล้วนะคะ ทุกคนคะ กระโดดไปเร็วมากจนเราไม่สามารถทำใจที่จะซื้อได้นะคะ เลยขอพักการซื้อขายเหรียญของ C-Pan เอาไว้ชั่วคราวแล้วกันนะคะ ไม่ได้ตัดใจแต่ขอมาตั้งตัวก่อนนะคะ ราคาโหดมาก มันไกลเหลือเกินค่ะทุกคนค่ะ ไปไกลมากนะคะ จันไม่ไหวจะเสี่ยงนะคะ เลยขอรอดูก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามันจะไปถึงแค่ไหน ตัวจันเองนะคะ ก็มีราคาที่เราตั้งต้นเอาไว้นะคะ แต่ก็ห่างกันลิบลับเลยค่ะ หลายคนนะคะที่เข้าไปตั้งหน้าตั้งตารอเพื่อจะกดเนี่ย ถ้ากดได้ในราคาที่ตัวเองรับได้นะคะ แล้วมองว่ามันสมเหตุสมผลที่จะจ่ายก็ยินดีด้วยค่ะ ส่วนใครที่เป็นแบบจันเข้าไปแล้วแล้วโห ขอรอตรงนี้ก่อนดีกว่า ยังไม่พร้อมขึ้นเครื่องบินลำไหนทั้งนั้นนะคะเราก็เลยต้องปล่อยให้เครื่องบินลำนั้นนะคะ บินผ่านหน้าของเราไปเลย เราได้แค่โบกมือลาค่ะทุกคน ใครที่ทันซื้อ C-Pan นะคะ รบกวนมาคอมเมนต์ให้จันรู้ทีค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยเสียตังไป หนึ่ง C-Pan เท่ากับเท่าไหร่แล้วคะไม่ได้ก็มากองรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่กับจันแจ่มเจ้มจ้นนี่แหละค่ะ ส่วนราคาของ CCAR นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ แดงมาแต่ไกลเลยค่ะทุกคนค่ะ มองจากดวงจันทร์ก็สามารถเห็นได้ว่ามันแดงมากนะคะ ก็เชื่อว่าใครหลายคนอย่างที่จันบอกเอาไว้นะ ก็อย่างที่จันบอกเอาไว้นะคะ เชื่อว่าใครหลายๆคนนะคะ ก็ทำการถอนเพื่อไปลงในส่วนของ C-Plan แน่ๆค่ะ แต่ดูจากการลงของ CCAR นะคะ ก็เชื่อว่ามีคนนะคะ เข้ามาช้อนในราคาประมาณ แปด จนถึง สิบ นะคะ เป็น แปด ปลายๆนะคะ จนถึง เก้า ต้นๆกลางๆเลย อาจจะต้องรอสักพักนะคะ กว่าราคาของเหรียญตัว C-Plan จะอยู่นิ่งนะคะ อาจจะสัก สองสาม วัน หรืออาจจะแค่วันสองวันก็ได้ อันนี้จันก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นมือใหม่คาดเดาอะไรไม่เก่งนะคะ แต่ว่าจันไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องใช้ระยะเวลานานขนาดไหนนะคะ ในการรอ เรามีหน้าที่รอ ต้องรอค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวถ้าจบวิ่งรอบครบ สี่ รอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคากันณปัจจุบันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ทุกคนจะต้องโอ้แน่ๆ เป็นวันที่เริ่มเปิดตัวของ ซี แพน นะคะ การขายออกก็เลยค่อนข้างแดง จริงๆแล้วทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็จะแดงมากๆอยู่แล้วนะคะ เตรียมตัวพบกับเหรียญ ซี แพน ที่มีราคาสูงซะเหลือเกิน ตอนนี้นะคะไม่กล้าเข้าไปดูเลยค่ะว่าราคาไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะคะ จันขอนั่งดูไปเพลินๆก่อนแล้วกันนะคะ เชื่อว่าวันนี้นะคะทั้ง Common และ Classic นะคะ จะไม่ทำให้เราเสียใจและวันนี้ได้ สิบแปด นั่นไง สี่สิบสี่ วันนี้วิ่งดีจ้า เราได้มา สี่สิบสี่ ซีคาค่ะ สี่ร้อยห้าสิบแปดจุดสามหก นะคะ ตอนนี้นะคะ หนึ่ง ซีคาอยู่ที่ สิบจุดสี่สอง นะคะ และตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ แปดจุดศูนย์เจ็ด และสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ก็ตกไปค่อนข้างเยอะแล้วก็เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงและเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ รวมถึง Subscribe ด้วยขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ Make My Day สำหรับเพื่อนๆนะคะ และมีความสุขในทุกการกระทำค่ะบาย